สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือภารหัสพันธุกรรม ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมา พูดถึงดวงชะตา คนเกิดราศีพฤษภในเดือน เมษายนนะครับผม ก็ใบแรกที่ผมจับได้นะครับ นี่ครับ The High of Princess นะครับผมยังไงเดือนคุณที่จับได้ในเดือน เดือนคนราศีพฤษภที่จับได้ใบนี้ในเดือนเมษายนเนี่ย คือใบนี้คือตัวตนเจ้าชะตานะครับราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีแห่งความร่ำรวยนะครับผม จับได้ใบนี้คือราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่เก่งอะไรไม่ว่าจะเล่นหุ้นเล่นหวยหรือเล่นอะไรต่างๆเนี่ย คือช่วงเนี้ยใบเนี้ยเจ้าชะตาตอนนี้เนี่ยกำลังดวงขึ้นมีความสามารถพิเศษและอย่างหนึ่งราศีพฤษภจะเป็นราศีเจ้าเศรษฐีอยู่แล้วหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรมาตอนหนุ่มๆสาวๆหรือว่าในวัยกลางคน ส่วนมากตอนแก่หรือว่าตอนวัยเกษียณส่วนมากนะราศีพฤษภจะมีเงินมีอันจะกินหรือมีฐานะที่เลี้ยงดูตอนแก่เลี้ยงดูตัวเองได้ตอนแก่ค่อนข้างสบายครับผม และใบนี้คือตอนนี้ให้คุณเชื่อ sixth sense ตัวเองนะราศีพฤษภราศีพฤษภให้เชื่อ sixth sense ตัวเองอีกอย่างหนึ่งคือเป็นช่วงของการตัดสินใจด้วยเป็นช่วงของการตัดสินใจและราศีพฤษภจะเป็นราศีที่คล้ายๆเหมือนกับว่ามีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอย่างหนึ่งหรือไม่ตัวเองก็ต้องไปอุปถัมภ์ค้ำชูคนอื่นเขานะ มันมีได้สองแบบคือแต่ว่าราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นราศีที่คล้ายๆเหมือนกับว่า ต่อให้ตอนที่พูดถึงเรื่องอุปถัมภ์ค้ำชูนี่คือว่าไม่ว่าคุณจะลำบากตอนหนุ่มอาจจะบางคนสบายเร็วหน่อยคือลำบากตอนหนุ่มตอนสาวแต่ว่าพอลาใบกลางคนมันอาจจะเริ่มสบายเลยก็ได้ใบนี้คือการใช้หัวด้วยการรู้จักคิดการ คือแบบว่าทำตัวเองให้สบายสบายความจริงไม่ต้องรู้คิดเยอะก็ได้ให้มีความสุขมีความสุขสบายสบายไป นะแล้วก็ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส ใช้จินตนาการหรือใช้สมอง คิดในด้านการของอารมณ์ อย่าไปคิดอะไรที่มันเป็นตรรกศาสตร์เยอะ นี่คือราศีพฤษภที่ผมจะบอกในช่วงของเดือนนี้อย่างหนึ่งราศีพฤษภควรใช้ตรงนี้คิดเพราะราศีพฤษภเป็นราศีของวัววัวเป็นราศีของความสบายเพราะวัวเป็นสัตว์ที่สมัยก่อนเขาเป็นสัตว์ที่ถูกแบบว่าเป็นคือในการทำพิธีอะไรต่างๆเนี่ยวัวจะ ถูกใช้เยอะในการทำพิธีอะไรต่างๆในสมัยก่อนนะครับผมตามศาสนาต่างๆเขาส่วนใหญ่เขาใช้วัวเพราะฉะนั้นวัวเป็นคนที่แบบมีตรงนี้เยอะ Sixth Sense นะไม่ใช่สมองส่วนคิดนะ ต่อไป Eight of Swords คือการตัดสินใจเพราะฉะนั้นเนี่ยวัวเนี่ยในเรื่องของตอนนี้คุณจะต้องมีเรื่องคนราศีพฤษภจะต้องมีเรื่องตัดสินใจให้มาตัดสินใจแน่นอน คือการตัดสินใจครั้งสำคัญ และอย่างหนึ่งไม่ว่าจะตัดสินใจเรื่องเงินทองลูกหรืออะไรต่างๆผมไม่รู้แต่ว่าคุณจะต้องมีเรื่องให้ตัดสินใจ ตัดสินใจทำอะไรไม่ว่าจะเล็กจะน้อยหรือครั้งใหญ่ คือต้องมีเรื่องให้ตัดสินใจและทำให้คุณเนี่ยคิดเยอะพอคิดเยอะเสร็จวิธีแก้คือต้องฉับลงไปเลยนะครับผม แล้วใบต่อไปคือช่วงนี้ที่ผมเดาๆคือน่าจะเป็นเรื่องของความรัก ความรัก หรืออาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินเรื่องเกี่ยวกับหุ้นส่วนอะไรก็ได้ที่มันเป็นเรื่องของคนมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปหรืออาจจะเป็นเรื่องของคนสองคนเรื่องของคนมากกว่าสองคนก็จำนวนหนึ่งที่ลักษณะสามคนสี่คนแต่เป็นจำนวนไม่มากแต่ผมว่าสองคนเนี่ยน่าจะชัวร์ที่สุดเพราะเป็นเรื่องของการคิดตัดสินใจตกลงกันแล้วก็ตัดสินใจที่จะลง ดาบหรือตัดสินใจที่จะ ทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่ใบนี้ก็มีสิทธิ์ได้เจอคนรักหรือเนื้อคู่โดยการตัดสินใจที่จะ มีทำอะไรร่วมกันหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเกี่ยวกับข้องกับหุ้นส่วนก็ได้ที่จะเจอ แฟนที่ดีหรือหุ้นส่วนที่ดีที่จะทำธุรกิจหรือทำอะไรที่มันเกิดอนาคตใหม่หวังหวานชื่นซึ่งกันและกัน ใบนี้ครับ จะทำอะไรของราศีพฤษภที่อยู่ในเดือนเนี้ยเดือนเมษาเนี่ยให้ทำเร็วๆหน่อย นะครับผมทำเร็วๆไม่ต้องไปคิดเยอะถ้าตัดสินใจแล้วก็ทำลงไปเลย ใบนี้คือจงเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองนะครับผมเชื่อแล้วทำ ใบนี้คือการตัดสินใจ ส่วนใบนี้คืออนาคตหรือว่าสิ่งที่ก่อให้เกิดคือตอนนี้ช่วงชีวิตนะตอนนี้ของเดือนเมษายนเนี่ย คืออาจจะมีความรักหรือมีการตัดสินใจหรือมีหุ้นส่วนมีอะไรต่างๆโอกาสดีๆเข้ามาที่หาค่อนข้างได้ยาก แต่ว่าใบนี้คือตัดสินใจทำ และนี่ครับ คือช่วงเนี้ยผมจะมีการสอนนะครับมีการสอนไพ่ยิปซีเกิดเปิดคอร์สสอนไพ่ยิปซีนะครับถ้าเกิดใครที่สนใจเกี่ยวกับคอร์สสอนออนไลน์ไอ้คอร์สสอนของผมที่สำนักงานผมอยู่แถวตลิ่งชันนะครับคือยังไงก็ถ้าเกิดใครที่ต้องการเรียนผมจะส่งแผนที่ไปให้ก็ สอบถามรายละเอียดผมก็ทักเข้ามาใน ไลน์ ไอ ดี ทาระสองหกที่ผมเขียนไว้ด้านล่างของ YouTube นะครับก็มีเขียนไว้นะครับหรือยังไงถ้าเกิดสอบถามหรือยังไงก็สอบถามมาได้ผมจะส่งข้อมูลไปก็หรือว่าจะโทรมาก็ได้ครับแต่ยังไงถ้าเกิดทัก ไลน์ ไอ ดี มามันจะสามารถส่งข้อมูลไปได้ง่ายกว่านะครับผม ก็ ยังไงก็ทักมาได้ครับถ้าเกิดสนใจเรียนเกี่ยวกับคอร์สไพ่ยิปซีของผมยังไงคุณเรียนไป ยังไงงูปลาปลายังไงคุณต้องทำนายเป็นแน่นอนไม่ว่าจะทำนายคนอื่นหรือทำนายตัวเองเอาไปใช้ประโยชน์ในการถามจับไพ่ทีละใบแล้วถามว่าดวงชะตาวันนี้เป็นยังไงยังไงยังไงคุณต้องรู้ดวงชะตาของตัวเองหรือของผู้อื่นได้แน่นะครับผมที่มาเรียนกับผมคุณยังไงอย่างน้อยคุณเรียนไปคุณก็ต้องเป็นสักอย่างนะครับผมถ้าเกิดอย่างเชี่ยวชาญยังไงผมต้องสอนคุณให้ได้แน่นะครับผมถ้ามาเรียนกับผมไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งกลับไปครับ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาได้นะครับใน ไลน์ ดี แล้วค่าเรียนนี่ก็คือผมบอกก่อนนะครับค่าเรียนผมอยู่ที่ สองพัน นะครับก็ สองพัน บาทนี่ยังไงเตรียมไพ่ยิปซียังไงหรืออุปกรณ์การเรียนผมจะบอกให้คุณเตรียมมาอีกทีนะครับมีชีทให้ครับไม่ต้องกลัวคือผมจะมีชีทหรือมีเอกสารการเรียนให้คุณเอากลับบ้านไปนะครับผม ก็สิ่งที่เตรียมมานะครับก็มีแค่ไพ่นะครับก็ผมจะบอกอีกทีว่าให้ซื้อไพ่ชุดอะไรนะครับผม ก็สำหรับใครที่ต้องการดูหมอนะครับก็ ทักมาไลน์ดีอัทระสองห้าหกเช่นกันนะครับผมก็ส่งรูปลายวิธีการดูนะครับก็ส่งรูปลายมือมาสองข้างก็ นัดเวลาที่จะดูมาผมจะโทรไปหาเวลาที่คุณนัดเนี่ยแหละครับ ก็สมมติว่านัดหกโมงเจ็ดโมงหรือเวลาไหนก็แล้วแต่ผมก็จะโทรไปเวลาที่คุณสะดวกที่จะให้ดู เวลาโทรไลน์ไปนะครับเพราะทักมาทางไลน์ก็โทรไลน์ไปนะครับผม ก็ มีค่าครูนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่ ก็แค่นี้ครับแล้วก็เวลาถ้าเกิดใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์หรือยังไงก็ ต้องการติดตามธารัช ธารัชจรัญวัฒนากิจเพิ่มเติมหรือว่ายังไงก็ตามติดตามผมก็กด subscribe ได้ครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีประโยชน์ยังไงก็จำกดได้นะครับกด subscribe ครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ